สวัสดีจ้าหลานๆ คำพูดของเรานี่มันมีพลังอำนาจอย่างมหาศาลเลยนะหลาน คำพูดดีๆ สามารถเยียวยาหัวใจที่แตกสลายได้ แต่ในทางกลับกันคำพูดแย่ๆ ก็สามารถทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งได้เช่นกัน โดยเฉพาะคำพูดที่เรียกว่าการนินทาว่าร้าย คนโบราณท่านเข้าใจถึงพลังทำลายล้างของคำพูดประเภทนี้ดี ท่านจึงมีคำเปรียบเปรยเตือนสติไว้ว่า นินทากาเลเหมือนเทน้ำ หลานลองนึกภาพตามนะ ถ้าเรามีน้ำสะอาดบรรจุอยู่ในขันอย่างดี เราจะทำอะไรกับมันได้ใช่ไหม แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราตัดสินใจเทน้ำขันนั้นลงบนพื้นดินแล้วล่ะก็ เราจะไม่มีวันที่จะเก็บรวบรวมน้ำทั้งหมด กลับมาใส่ในขันให้สะอาดเหมือนเดิมได้อีกเลย น้ำมันจะซึมหายไปในดิน แต่กระจายออกไปจนเราควบคุมไม่ได้ การนินทาว่าร้ายก็เช่นเดียวกันนะหลาน เมื่อไรก็ตามที่คำพูดไม่ดีหลุดออกจากปากเราไปแล้ว เราก็จะสูญเสียการควบคุมมันไปในทันที มันจะถูกนำไปเล่าต่อๆกันไป จากปากหนึ่งสู่ปากสิบ จากเรื่องเล็กก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถูกแต่งเติมเสริมไข่ จนบิดเบือนไปจากความจริงแค่ไหนก็ไม่มีใครรู้ ต่อให้เราจะไปตามขอโทษทีหลัง มันก็เป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะลบคำพูดเหล่านั้นออกจากความทรงจำของทุกคนได้ เหมือนกับน้ำที่ซึมลงดินไปแล้วนั่นแหละ จากวงนินทาในร้านกาแฟวันนั้น มาสู่สมรภูมิคอมเมนต์บนโลกออนไลน์วันนี้ ยายว่าคำเตือนของโบราณเรื่องนี้ มันทวีความน่ากลัวขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะหลาน เราเรียกมันในยุคนี้ว่าไซเบอร์บูลลี่ ไซเบอร์บูลลี่หรือการระรานทางไซเบอร์ ก็คือการเทน้ำในยุคดิจิทัลดีๆ นี่เอง แต่แทนที่เราจะเทน้ำแค่ขันเดียว มันกลับเหมือนกับการเปิดเขื่อนปล่อยน้ำมหาศาลเข้าถล่มคนคนเดียวเลยนะ แค่คอมเมนต์แย่ๆเพียงคอมเมนต์เดียว หรือโพสต์ใส่ร้ายเพียงโพสต์เดียว มันสามารถถูกส่งต่อหรือแชร์ออกไปนับแสนนับล้านครั้งได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง น้ำที่เทออกไปในโลกออนไลน์ มันไม่ได้แค่ซึมลงดินนะหลาน แต่มันกลายเป็นสึนามิที่สามารถทำลายล้างชื่อเสียง และสภาพจิตใจของคนคนหนึ่งได้อย่างย่อยยับเลยทีเดียว และที่น่ากลัวที่สุดคือ น้ำในโลกออนไลน์ มันไม่เคยเหือดแห้งหายไปไหนเลยด้วย จงใช้พลังของคำพูดอย่างระมัดระวังนะหลาน ให้ปัญญานำทางชีวิตนะ ก่อนจะพูด จะพิมพ์ หรือจะแชร์อะไรออกไป ถามตัวเองเสมอว่าคำพูดของเรากำลังจะสร้างคุณหรือสร้างโทษกันแน่ เพราะน้ำที่เทไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้จริงๆนะ ถ้าอยากช่วยกันสร้างโลกออนไลน์ที่ดีขึ้น ก็อย่าลืมกดติดตามช่องโบราณว่าไว้นะจ๊ะ